สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกมะม่วงกันนะคะ มาดูวิธีการทำค่ะ เอาผ้ามาปิดหน่อย เดี๋ยวกะปิกระเด็น อันนี้ก็เป็นครกของเรานะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องนะคะ กระเทียมนะคะ ปอกสะอาดนะคะ เจ็ดกลีบค่ะ ตำนะคะ ตำกระเทียมก่อนนะคะ เอาพอหยาบๆนะคะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปค่ะ กะปินะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตำกะปิกับ กะปิกับ กระเทียมให้เข้ากันนะคะ กะปิหอมนะคะ หอมนะคะคุณผู้ชม กะปิกับกระเทียมลงไปคลุกเคล้ากันแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่มะม่วงลงไปค่ะ วันนี้มะม่วงสับนะคะ ร้อยกรัมนะคะ มะม่วงนี่เราจะเลือกมะม่วงเป็นมะม่วงของ เอ่อ เขาเรียกว่าน้ำดอกไม้นะคะ เราเลือกลูกเรียบๆนะคะ จากนั้นเราก็มาปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็มาสับนะคะ สับเป็นลักษณะยาวๆอย่างนี้นะคะ มะม่วงนี่เนื้อนี่ร้อยกรัมนะคะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปคลุกเคล้ากับ กับ กับกะปิกระเทียมนะคะ แล้วก็ตำบุบุให้นิ่มค่ะ ค่ะ บุให้เขานิ่มแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกับ กับ กับกะปินะคะ เราใส่ไปครึ่งเดียวนะคะ เราจะไม่ใส่หมดนะคะ พอบุบุอย่างเงี้ยนะคะ เวลากินแล้วก็จะไปถูกมะม่วงก็จะนิ่มนะคะ ส่วนอันนี้เรายังไม่ใส่นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราใส่พริกค่ะ วันนี้เราเลือกพริกชี้ฟ้ามานะคะ หนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็พริกหอมนะคะ พริกเขาเรียกว่าพริก พริกขี้หนูหอม พริกขี้หนูสวนค่ะ ตำห้าเม็ดให้ละเอียดนะคะ เราทำไม่เผ็ดมากนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบเผ็ดนะคะ ท่านก็ใส่ไปได้ตามใจนะคะ สำหรับพริกนี้นะคะ แล้วก็ตำค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ อันนี้ก็บุบุ บุบุให้แตกนิดนึง จากนั้นเราก็จะนำ นำ นำมะม่วงนี้นะคะ ขึ้นจากครกค่ะ นะคะ ขึ้นจากครกนะคะ หอมไหมคะคุณผู้ชม หอมนะคะ อร่อยค่ะ สูตรบ้านๆของเรานะคะ เดี๋ยวขอเอาครกลงก่อนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะมาผสมนะคะ เราก็จะ มะม่วงที่เหลือนี้นะคะ เราก็จะไม่ตำนะคะ เราจะใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ เพื่อว่าเดี๋ยวเขาคลุกเคล้าไปเขาก็จะแบบผสมกลมกลืนกันไปนะคะ แล้วก็จะนิ่ม เวลาเรากินก็จะเป็นมะม่วงเป็นชิ้นๆ กับมะม่วงที่แหลกๆนะคะ น้ำตาลนะคะ เคี่ยวค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ เคี่ยวให้หอมนะคะ น้ำตาลเนี่ยนะคะ น้ำตาลร้อยกรัมก็น้ำสักห้าสิบกรัมนะคะ ท่านก็เคี่ยวให้หอม นะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ ต้องลงไปเคี่ยวก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็คลุกเคล้ามะม่วงเนี่ยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เออบางท่านก็อาจจะชอบกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งบดให้ละเอียดนะ แล้วใส่ใส่ไปก็ได้นะคะ แต่ว่า คนกินไม่ค่อยชอบกุ้งแห้งก็เลยไม่ใส่ แต่ถ้าใครชอบกุ้งแห้งก็ใส่ไปได้นะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติอีกหน่อยหนึ่งสำหรับคนชอบนะคะ นะคะ เดี๋ยวมะม่วงของเราก็จะถูกน้ำแล้วก็จะนิ่มค่ะ แล้วเวลากินนะคะ เราก็จะไปถูกเนื้อมะม่วงกรุบๆหน่อยเปรี้ยวๆอร่อยค่ะ อร่อยมาก แล้วอย่าตำให้ละเอียดมากนะคะ อร่อยค่ะ กะปิหอมนะคะ กะปินี้เราไม่ใส่มากจนเกินไปนะคะ สำหรับมะม่วงร้อยกรัมนะ กับกะปิก็ประมาณ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำมะม่วงก็จะออกค่ะ นะคะ ก็อยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้มะม่วงเขา เอ่อ อ่อนตัวนิดนึงนะคะ จากนั้นพริกแดงนี่เราอาจไม่แต่งอย่างนี้ เราก็อาจจะใส่ ตามบุบุไปก็ได้นะคะ ชิมหน่อยนะคะ เวลากินมะม่วงนี่นะคะ กินมะม่วง เอ่อ น้ำพริกมะม่วงนี่นะคะ เราต้องกินเป็นดุ้นๆถึงจะอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ เปรี้ยวต้องนำหน้านะคะ น้ำดอกไม้นี่จะเป็นมะม่วงที่เหมาะสมกับ เขาเรียกว่า เหมาะสมกับการทำน้ำพริกมะม่วงค่ะ นะคะ อร่อยมากค่ะ ถ้าท่านชอบหวานนำนะคะ ท่านก็ใส่หวานลงไป นำอีกหน่อยก็ได้นะคะ ตอนนี้สูตรประมาณนี้ก็จะเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ นะคะ เค็มนี่ก็เค็มจากกะปินะคะ กำลังพอเหมาะนะคะ รับประทานกับไข่เค็มนะ อร่อยมากนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มะม่วงกินกับอะไรน้ำพริกมะม่วงดูนะคะ เราจัดเสิร์ฟนะคะ น้ำพริกมะม่วงนะคะ ก็กินกับแตงกวานะคะ กินกับไข่เค็ม และผักที่ท่านชอบ ท่านชอบผักอะไรก็กินได้ค่ะ นะคะ แต่ว่าจะนิยมแตงกวากันนะคะ อันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ จัดเสิร์ฟนะคะ ส่วนไข่เค็มวันนี้จะเป็นไข่เหลืองนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไข่เค็มของเราไหมคะ สวยไหมคะ ไข่เค็มเราดองเองนะคะ ท่านที่สนใจเรื่องการทำไข่เค็มก็เข้าไปดูได้นะในครัวนิชานันท์นะคะ ไข่เค็มเราเลือกไข่เหลืองมานะคะ เป็นเป็ดบ้านนะคะ ไข่เป็ดอร่อยค่ะ เนื้อแข็งดีนะคะ เราดองประมาณสิบกว่าวันนะคะ ก็กินได้แล้วค่ะ สำหรับการทำน้ำพริกมะม่วงในวันนี้นะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ของอร่อยๆค่ะ กินกลางวันกับเรานะคะวันนี้ น้ำพริกมะม่วงนะคะ กับแกงจืดนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ